มาบูไฮ กลับมาสนุกต่อกับช่องของอิงฟ้าพาแตกวันนี้เจเจพามาสนุกกับเกมใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ Win Win น้ำเต้าปูปลาเกมในตำนานที่เจเจเคยนั่งเล่นฉีกกระดาษฉีกซองเดิมพันแบบ มีเท่าไหร่ก็ใส่ไปเท่านั้นจ้าถ้าเขาบอกออกกุ้งฉันก็ออกกุ้ง วันนี้งบหนักๆจัดเต็ม 10,000 บาทประเดิมเกมใหม่อาสิอะ เดี๋ยวขอดูอัตราการจ่ายสักนิดนึงว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะสัญลักษณ์ free spin นะเธอสัญลักษณ์ Y ก็จะเป็นแบบ ตัวน้ำเต้าปูปลาทั้งหลายทั้งแหล่ จ่ายสุดนะก็จะเป็นไก่ปูนะน้ำเต้า blah blah free spin นะเธอตัวคูณไปถึงคูณ8เลยนะจังหวะเนี้ย เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า จะเข้าแค่ไหน ฉันจะเล่นให้เธอดูนะฉันไม่ได้สนับสนุนให้เธอมาเล่นตามนะจ๊ะดูเพื่อความบันเทิงเนอะ มา จะมา10 บง 10 บาทมันก็คงจะไม่ใช่จะมา10 บง 10 บาทมันก็คงจะไม่ใช่เพราะว่านี้เจเจพกมา10,000เจเจพกมา10,000เราก็จะต้องจัดเต็มให้มันแบบสมฐานะสมหน้าตาสักหน่อยสมฐานะสมหน้าตา โอ้โหสวยมากแล้วก็ free spin กับ Y ก็มาด้วยนะ บวกมา40จ้าตัวคูณเพิ่มขึ้นด้วยนะเธอจังหวะเมื่อกี้ เมื่อกี้ปลาเรียงแถวสวยนะ โอ้ free spin 2สัญลักษณ์ Y 2ยังไม่เข้าหรอ มา burn baby burn กันนิดนึงอย่างนั้น อู้ อีกตัวเดียว ปาดสูไม่เข้าไปต่อจ้า สวยมาก โอ้ยจะให้ไปคูณ2คูณ4ก็ไม่ได้เนาะ สวยจ้ะ ดี เลิศ บวกมา250บวกมาอีก140จังหวะคูณ2นี่มันจะต้องแตกหนักแตกกระจุยนิดนึงนะ แต่ก็อาจจะถึงยังไม่ถึงจังหวะนั้นเอาแบบให้ลุ้นให้ตื่นเต้นในช่วงแรกๆก่อนหรือเปล่า แต่ถือว่า เข้าสวยมากจังหวะปูเมื่อกี้ปูเข้าสวยมาก ฉันทำได้ถึงคูณ4บวกมา1,000 กว่าเอ้ย โอ้โอ้ อู้สัญลักษณ์ Y 3ตัวแกอุ้ยดูน้ำเต้า รางวัล mega เมื่อกี้คือแตกก้อนใหญ่ก้อนโตรางวัล mega ก็มาแล้วก็ super mega เก bet แค่ไม้ละ200ฉันได้รางวัลมา 11,960 สุดปัง ปังปุริเย่มากพอสอ นี่คือ auto นะ เจเจใช้ auto แบบ ประเดิมความสวย แต่เสียดายที่ free spin ยังไม่เข้า แต่เสียดายที่ free spin มายังไม่เข้า แต่ตอนนี้เจเจบวกมาแล้ว 7,000 ระยะเวลาใช้แบบไม่กี่นาทีอะไม่กี่นาทีเธอ เบาหน่อย เดี๋ยวเราลองปรับเบามานิดนึง ลองปั้นก่อน ปั้นสักหน่อย ปั้นสักหน่อย สวยเลยจังหวะเมื่อกี้ อันนี้ด้วย อู้คูณ2ได้มา320นะสำหรับรอบเมื่อกี้ ดีค่ะ เอาสิ เอาสิ อู้หูเกือบทั้งแผง จะบอกว่าเกมน้ำเต้าปูปลานี่คือใครพกมานะ ดิฉันคือขอร่วมจงร่วมแจงขอแหวกทาง อารมณ์เหมือนอะไรที่มันเรียกว่าป๊อกลงท้ายด้วย ดึง อันนั้นคือฉันก็ชอบเวลาเขาบอกว่าขาดขาขาดขา เจเจก็จะเดินไปอะไรแบบนั้น แต่หนึ่งในเกมที่ชอบที่สุดก็คงจะไม่พ้นน้ำเต้าปูปลานี่แหละ มันเหมือนเป็นเกมที่ฉันมีแค่ใจกับสตุ้งสตังสนิดสนอยฉันก็สามารถไปร่วมวงกับเขาได้ ไม่ว่าจะได้จังหวะกุ้ง จังหวะปู จังหวะปลา คือตอนนั้นมันเป็น feel แบบฉีกกระดาษอะไม่รู้ว่า สาวๆทันไหมนะ เด็กๆพศแต่ฉันทัน ฉันอยู่ในยุค 90 ที่ทันและก็จะลุ้น free spin ด้วย ไม่เข้า <laughs> ไม่เป็นไร ชีวิตฉันมันก็มีอะไรให้ตื่นเต้นตลอดแล้วนี่ ไม่เคยได้แบบรุ่งโรจน์อะไรแบบเดินทางง่ายๆสะดวกสะดวกไม่เคยมี อ่ะ เดี๋ยวลุ้นต่อ สวยมากทั้งแถบ โอ้โห จังหวะนั้นก็คือมันต้องบวกแล้วนะ จังหวะนั้นมันก็คือต้องบวกแล้วนะ เขาว่าอะไรจ่ายสูงสุดนะ ไอตัวอะไรอะ ตอนนี้ใจคือจำได้แต่น้ำเต้าอย่างเดียวเลย มันมีอีกตัวนึง จริงๆ ถ้าได้สัญลักษณ์ Y มาคือโดนตัวไหนก็ได้ ได้สัญลักษณ์ Y มาคือโดนตัวไหนก็ได้จริงๆ จริง อู้ เมื่อกี้หายไปแบบครึ่ง นี่ด้วย ดีงามมากพระราม8 ดี ดีเลย คูณ3แล้ว บวกมา195แก สวย อู้หู สัญลักษณ์ของวินวินน้ำเต้าปูปลาคือเข้ารัว สัญลักษณ์ของวินวินของน้ำเต้าปูปลาคือเข้ารัว แต่จังหวะที่รอคอยและลอยคอก็คือ free spin จังหวะที่รอคอยและลอยคอก็คือ free spin เด้อสูเป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อย เจเจจะได้มีแบบอารมณ์ไปต่อ ยังไม่อยากพอแค่นี้ด้วยความที่เป็นเกมใหม่ เจชอบ มันดี มันเลิศ มันสวยไปหมดเลย แล้วก็ถือว่าลื่น หมุนมา combo นี่กระจาย หมุนมา combo กระจาย สวย สวยพี่สวย ว้าว บวกมาพันอะบวกมาอีกพัน จิมมาก จิมมาก จริงๆ อยากเห็นแบบน้ำเต้าแบบแทบ <gasps> ฉันต้องได้ free spin รอบนี้ ฉันขอพูดแค่นี้ว่าฉันจะต้องได้รอบนี้ ไม่ได้ <laughs> ไม่เป็นไร ก็อาจจะยังไม่ถึงคิวไง มันใกล้แล้วแต่แค่ยังไม่ถึงคิว เหมือนพระเจ้าบอกว่าเออฉันควรรอ ดีมาก ดีมาก วู้ เห็นเมื่อกี้ปะ มันควรจะไหม สัญลักษณ์น้ำเต้าคือแบบฟ้าเทือกเลยอะ มันควรจะไหม วู้ เสียดายอะเธอ จังหวะที่มันควรจะแบบคูณทรงคูณ2แต่ว่ามันก็แบบว่า ก็ไม่คูณน่ะ ลองไม้ละ160ลองไม้ละ160 <gasps> สวยเลย จังหวะเมื่อกี้คือสวยเลย สวยแบบสวย นี่ก็สวยทุกคน หรือว่านางชอบ ดีเลย อู้ เนี่ยแหละ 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 เสียดาย อย่างที่บอกแหละแต่ก่อนมันเหมือนแบบเป็นเกมแบบ แอปเกมพื้นบ้านปะ <laughs> บ้านไหนก็เล่น <laughs> บ้านไหนก็เล่นบ้านไหนก็มีไปแจมวงไหนก็คือได้เข้าหมด ดีมันสนุกมันเหมือนเป็นแบบ เกมกระชับความสัมพันธ์เกมกระชับมิตรเกมแบบ เกมสร้างสังคมอะนึกออกปะ อู้ เมื่อกี้ปลาแตก เมื่อกี้ปลาแตกเข้าแบบเน้นๆ บวกมา 1,600 รอบเมื่อกี้คือบวกมา 1,600 เลย วู้ ฉันชอบจังหวะคูณ2คูณ3มาก มากค่ะ ฉันรู้พศทุกคนก็ชอบใครก็ชอบแต่ฉันอยากเข้า free spin มากเลยอยากทำให้เพื่อนๆได้แบบเพลิดเพลินจรรโลงใจ อยากทำให้เพื่อนๆแบบเพลิดเพลินจรรโลงใจ ใกล้แล้วนะทุกคน ใกล้แล้ว น่าจะใกล้อยู่ สวย ลองอีกสักรอบ ถ้ามันเบา อุ๊ยแต่ว่าก็ไม่ได้หนามากนะ คือเราต้องประคองด้วยนะอย่าเพิ่งแบบหน้ามืดตามัว ประคองนิดนึง ไปแบบ เกมเร็ว เขาชอบอะไรที่มันรวดเร็วอย่างนั้น อย่างนั้นเลย มันจะได้แบบไม่ช้าเกินไปไงทุกคนถ้าเป็นเกมปกติของเขาเนี่ยค่อนข้างช้านะและมันอาจจะแบบว่า มีจังหวะการเลือกอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ว่า อิงฟ้ารู้สึกว่าถ้าสมมติเราทำเป็นแบบ คอมโบแบบเทอร์โบอ่ะ มันจะเหมือนแบบโอกาสไหลมันจะแบบปรึ๊ดปรึ๊ดปรึ๊ดแบบนั้นเลยอย่างนั้น อย่างที่บอกอุ๊ยกุ้งเข้านะ เอเข้านะ ปูเข้านะ คูณ4แล้วคูณ5แล้วสาวคูณ6ไหม คูณ6จ้า ได้มาอีก 1,700 ได้มาอีก 1,700 สวย มันตาช มันตาช เป็นจะเทยมันเหนื่อยนะเธอ <laughs> เป็นจะเทยมันต้องหาศัพท์หาคำอะไรมาให้วุ่นมาให้วายอ่ะ สวยมาก โอ้โหรอบนี้ จะไปที่เท่าไหร่ <gasps> ได้รางวัลก้อนโตอยู่ที่ 2,370 มันอิ่มความสุขอย่างที่บอกไป รอ free spin อยู่รอ free spin อยู่ เจสวยมากแล้วจังหวะที่คูณ2 975อู้สวย หายไปทั้งแถบแบบนี้ free spin ต้องลงให้หน่อย แต่ไม่เลยเธอสาว บวกมี225จ้า จีมาก มันเป็นหนึ่งในความฟิน ถ้าใครไม่รู้ว่าฟินคืออะไรเธอต้องดูจังหวะแบบเมื่อกี้ เห็นไหม ไก่ใจสูง ฉันจำได้แล้วไก่ใจสูง หรือเปล่าน่าจะใช่ <laughs> ไก่เข้าอีกอยากกินไก่อยากกินไก่ ใกล้แหละอู้ ดีนะมันคงจะดีนะอย่างเงี้ย ตอนนี้คือเราทำได้ดีนะทุกคน เรากลับมา 17,000 จากที่เราเคยได้คอมโบจังหวะแจ็คพอตนั้นน่ะ แต่ตอนเนี้ยกำลังจะไปต่อและมากกว่านั้น มากกว่านั้นจ้ะ อุ๊ยผมฉันกลืนไปกับเกมไม่ได้ ใครอยากให้เจเจผมสีอะไรคอมเมนต์บอกได้นะ แต่ฉันชอบสีฟ้าเพราะฉันชื่ออิงฟ้าเธอสู มา จังหวะนี้แหละฉันจะต้องมาลุ้น ฉันจะต้องมาลุ้น มันก็ต้องลองดูเธอ มันต้องลองดู10รอบก็รู้แล้ว ว่าควรต่อหรือควรพอ ยังได้อยู่ ได้ ลุ้นนะ ฉันลุ้นกว่าเธออีก จี เวลาเบ็ดหนักมันนั่งลุ้นกว่าปกตินะเธอ เสียดาย เป็นหนึ่งในจังหวะที่เสียดายไม่เลิกเสียดายไม่หาย อุ๊ย ปลาเข้าขนาดนั้นแต่ไม่โดนได้หรอ จีค่ะ จีค่ะสาว โอ๊ยจังหวะมันต้องคูณแตกคูณ2ให้แล้วสาวสวยมาก แอบเครียดเลย เป็นจังหวะที่แอบเครียด ดี ต้องลดหน่อยนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องปรับเล่น ต้องปรับใช้เทคนิคอย่างที่เคยบอก ไปในช่วงแบบคลิปแรกๆ ถ้า <gasps> Free spin รับโอกาสได้รางวัลไม่จำกัดชนะเพื่อ reset เป็น 3 ชีวิต เริ่มแหละดีนะ ปรับมาแค่100อะดีไม่ปรับไป 90 และจังหวะที่ฉันเล่น 400 คืออะไร จังหวะที่ฉันเล่น 400 คืออะไร ดีมาก ดี คูณ 5 แล้วนะ จังหวะคือคูณ 5 แล้วนะ สวยมาก ได้ 3 ชีวิตยัง ฉันได้ 3 ชีวิตยัง ดีมาก ไป ตึ๊ดตึ๊ด ดีค่ะสาว ฉันคูณ 10 แล้ว สวยมาก ดีมาก <gasps> เงินรางวัลก้อนโตจ้า ได้ถึงเมกะ 3,530 มันซื้อเลย ดีมาก คูณ 13 แล้วนะทุกคน คูณ 13 แล้วนะทุกคน นางไม่อั้น งานไม่จำกัด อุ๊ยเฉลยแค่ชีวิตเดียวหรอ ไม่จริง 9 รางวัลหมุนฟรีเจเจทำมาได้ 5,445 บาท ดีมาก ดีเลย ถือว่า complete อย่างน้อยวันนี้ <laughs> ฉัน complete แล้วที่ทำ free spin แตก มาให้พวกเธอได้สนุกกัน เกือบขีด จะไปสู่ขีด แต่ปางห้ามเอาไว้ ปางบอกว่า เอ้ย ฉันอยากให้เธออยู่ <gasps> เสียดาย น้ำเต้าแบบเมื่อกี้เขาไม่จ่ายนะ แต่ไม่เป็นไร combo อื่นๆถือว่าเราทำได้ดีเลย combo อื่นๆถือว่าเราทำได้ดีเลย ดีมาก หายไปแบบเนี้ย บ่อย หายแถบ ไก่เข้าด้วยจังหวะเมื่อกี้ หายไปเป็นแถบ แถบ แถบ อุ้ยสวย อีกแล้ว Free spin รางวัลไม่จำกัดเริ่มแหละ สวยมาก คูณ2ไปเลยฮะ G ไปต่อก่อน ดีมาก บวกมาอีก930ความสวยนะน้องนะ ความสวยนะน้องนะ บวกมา 1,145 บาท ดีเลยจังหวะเนี้ยชอบมาก แบบแตกสะบัดอะ660ไปต่อ665ดี free game เข้า2รอบนะจังหวะเนี้ยว่าไป ว่าไปดี ดีมาก OMG Amazing Heart Mother คำมากตอนนี้ใจแม่มา ใจแม่มาแทบจะหลุดแบบพุ่งชนจออยู่แล้วเพราะตอนนี้คูณถึง12ทำมาได้ 4,640 บาท free game เข้ามานี่คือแตกหมื่นนะ free game เข้ามาคือแตกหมื่นนะ จีมาก จีมากเลยอะ นับถือใจ ทำได้ดี เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่ทำได้ดี ต้องบอกเลยวันนี้ happy มากๆ ใครที่เดินทางมาถึงตอนนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เกมที่น่าสนใจ คอมเมนต์เกมที่อยากดูให้เจเจมาทำอะไรสนุกๆให้ดูได้อีก อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งไว้ด้วยนะ